สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์มิตรรักสายลานานาเซียนตอกสั่นหนูทั่วประเทศครับผม มื้อนี้กะพรานอุบลตอกเข้าเส้นครับ เติมของกันเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ เติมของครับ เป็นติวไผ่ด้ามขวานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานคัดครับผม งานคัดแก่นะครับนี่ แก่ งานคัดนะครับ ขอบนี่สิขึ้นแกมดำด้วยครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจตอกสั่นหนูนะครับ ทักมาที่เพจเฟซบุ๊กพรานรุ่งอุบลตอกเข้าเส้นนะครับ เบิ่งพี่น้อง ความยาว 42 แต่ว่าผมใส่ 40 นะครับ ตัวนี้ 44 ครับพี่น้อง ตัวนี้ 42 44 เบิ่งเด้อ เกือบ 45 พี่น้อง ตัวนี้ประมาณ 39 นะ ตัวนี้ 39 ตัวนี้ก็ 44 ครับ เป็นติวไผ่ด้ามขวาน 100% เด้อพี่น้องเด้อ การสปริงโตนี่บ่ต้องห่วงครับ เบิ่งในคลิปผมโลดครับ ไผ่ที่ผมมีความไว้วางใจนะครับ คือไผ่ด้ามขวานอย่างเดียวครับ เพราะว่ามันตอบสนองผมอะนะครับพี่น้อง ตอบสนองผม ติวนี่ มันตอบสนองผม เสียงจะดีแฮงครับ คันเป็นไผ่อื่นนี่ก็แล้วแต่ไผสิเลือกใช้เนาะครับ แต่ไผ่ด้ามขวานนี่ทน เหนียว แข็งแรง บอกง่ายว่า ถ้าพี่น้องบ่ไปข้อง บ่ไปล้มคุบมันนะครับ บ่เอาไปอันขางไฟลนไฟนี่ ยากอยู่ครับ ยากอยู่สิแตกสิหักกันนะครับ ด้วยขบวนการการเฮ็ดแบบที่ว่าเป็นตอกเอวสำหรับค่ายเข้าเส้นอุบลราชธานีเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องสนใจก็ทักมาสอบถามได้ครับผม สำหรับอันรุ่นลิมิเต็ดห้าชั้นครับ เริ่มต้นที่อยู่ 15 ใบแดงเด้อพี่น้อง รุ่นอันลิมิเต็ดสี่ชั้น ข้างละ 27 ใบนะครับ เริ่มต้นอยู่ 12 ใบแดงครับ เพราะว่าผมใส่ติวไผ่ด้ามขวานนะครับ พี่น้องต้องอันนี้นำครับ ถ้าเป็นไผ่อื่นนี่ราคาอาจสิซอฟต์ลงอยู่ครับ แต่ว่าไผ่ด้ามขวานนี่มันทนแฮงอีหลีครับ ถ้าเป็นมีดแตงก็บวกขึ้นนิดๆนะครับพี่น้อง สำหรับอันผู้เพิ่นสิสั่งผมนี่เพิ่นฮู้ดีครับ สรรพคุณเรื่องเสียง เรื่องการสปริงตัว เรื่องความทนว่ามันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ฤดูกาลสั่นตอกหนูก็สิเริ่มไปเด้อพี่น้องเด้อ สิ้นเดือนนี้ได้นี่ บัดตานี้ก็พี่น้องก็บ่ต้องลังเลหรอก พอฮอดเวลาอีหลีก็อยากได้งานผมมันอั่งอีหลีเด้อครับพี่น้อง สั่งไว้แต่เนิ่นๆนะครับ ที่ผมส่งงานไปนั่นคือเพิ่นฮู้อยู่แล้วครับว่าคิวผมมันสิเป็นจั่งใดนั่นนะครับ สั่งไว้ครับ สั่งไว้บ่เสียหายดอกพี่น้อง มีตอกดีๆ ไว้ติดอันบ้านติดเฮือนนี่มันก็สะดวกสบายครับ เฮาสิออกหมายยามใดก็ได้นะครับ พอฮอดฤดูกาลอีหลี พี่น้องสิได้อยากได้งานผู้นั้นอยากได้งานผู้นี้ยากแน่อยู่เด้ครับ สำหรับสิสั่นตอกเนาะ สั่งตอกสั่นหนูนี่มันต้องเผื่อครับ กว่าจะผ่าไม้ กว่าจะแห้งนะครับ กว่าจะมาขึ้นงานให้เฮาได้ ถามว่าผมมีไม้แห้งบ่ มีครับ แต่ว่าผมก็ต้องผ่าไว้เป็นชุดต่อชุดตามออเดอร์ที่เพิ่นสั่งเข้ามานะครับ นี่ครับ งานติวนะครับ นี่ งานติวไผ่ด้ามขวานนะครับ ผมก็ต้องผ่าตามออเดอร์เป็นออเดอร์ไปนะครับ เพื่อว่าอันพี่น้องสั่งเข้ามาแล้วก็สิมีไม้ตลอดเลยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับผม ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0933410679 โทรและแอดไลน์นะครับ เฟซบุ๊กพรานรุ่งอุบลตอกเข้าเส้นครับ พี่น้องอยากได้รุ่นใดก็บอกมาครับผม ราคาเริ่มต้นก็อยู่ ก็เป็นงานติวก็หกใบแดง หนึ่งใบฟ้านะครับ หกใบแดง หนึ่งใบฟ้า ถ้าเป็นติว ถ้าเป็นไต้ติวก็อยู่ประมาณหกใบแดงครับ ประมาณนี้นะครับ เฉพาะค่ายผมเด้อ เริ่มต้นเด้อ งานสามชั้นครับนั่น ถ้าเป็นรุ่นใหญ่รุ่นลิมิเต็ด ถ้าเป็นไต้ติวก็อยู่แปดใบแดง หนึ่งใบฟ้าครับ ถ้าเป็นอันติวก็อยู่ประมาณสี่ชั้น ข้างละ 27 ใบก็อยู่ 12 ใบแดงครับ ถ้าเป็นรุ่นลิมิเต็ดห้าชั้น รุ่นที่กำลังมาแรงนะครับ ความละเอียดสูง แล้วก็เข้าสุดไว เข้าตรง เข้าเที่ยง สรรพคุณมันมีอยู่แล้วนะพี่น้อง เพราะว่าตอกผมเป็นสูตรทิ้งปลายนะครับ เสียงมันสิกลมออกไป มันสิคอนโทรลหนูได้ง่าย หนูสิบ่แล่นซ้ายขวาเด้อพี่น้อง ปลายตอกจี้ไปทางใดคือหนูมาซื่อนั่นน่ะ อันนี้แหละครับ สรรพคุณที่ผู้เพิ่นสั่งเพิ่มมาเรื่อยๆ เพิ่นเห็นศักยภาพมันแล้วนะครับ ตอกมันต้องพัฒนาพี่น้อง มันบ่มีการที่หยุดการพัฒนานะพี่น้อง แฮ่งพัฒนาแฮ่งค้นแฮ่งพ้อครับ หน้าไม้เท่านั้นครับ คือการเรียนรู้ ผมก็ไปพัฒนาตอกที่หน้าไม้ครับพี่น้อง ความเป็นไปเป็นมาเด้อ คือพี่น้องสนใจก็ทักมาสอบถาม ผิวข้างก็มีหลายรุ่นคือกันครับผม มีงานอันเริ่มต้นฮอดงาน VIP นะครับพี่น้อง ครับ สำหรับมื้อนี้พรานรุ่งอุบลตอกเข้าเส้นกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีเด้อครับเด้อ อันเปิดรับคิวงานอย่างเป็นทางการแล้วเด้อครับเด้อ ก่อนคิวสิอังกว่านี้นะครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ครับผม